เอาละครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พามาดูน้องก๊อตจิซ้อมบอลกับโค้ชเต้เป็น EP ที่ 52 แล้วนะครับ EP นี้โค้ชเต้ก็กลับมาแล้วนะครับกลับมาพร้อมใบอนุญาตนะครับ FAT G Diploma นะครับใบอนุญาต ซ้อมบอลฟุตบอลเยาวชนได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในว่าเป็นยังไงครับไป นี่นะครับก็ความเข้มข้นก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เด็กๆมากันเยอะเลยนะครับหลังจากโค้ชกลับมาแล้วนะครับ ตอนโค้ชยังไม่มานี่คนน้อยนะครับวันนี้โค้ชกลับมาแล้วนะครับ มาพร้อมกับพีเตอร์นะครับทรงผมใหม่ ส่งบอลแบบเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะฮะ ให้และขยับ ก็ marker นี่เรียงเต็มเลยครับเต็มพื้นที่ เอาละครับเหลือบอลลูกเดียวแล้วจาก3เหลือ2เหลือ1เลี้ยงบอลจับเพื่อนนะครับเอาแล้วครับก็จีไปมาแล้วครับอันนี้ ไม่ได้กินกูหรอกอันนี้ไปมาแล้วนะครับก็เลยมีประสบการณ์ <laughs> อันนี้มีประสบการณ์ครับ นี่ไงโอ้โหนี่มันยืนนิ่งเลยเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> ไม่ได้ละคนเลยเอาแล้ว นี่ชุดนี้ก็ ไปมาแล้วนะครับ ออโต้ ซีมอน <laughs> ออโต้ซีมอนออนิวนะครับก๊อตจิแล้วก็เอลนะครับไปด้วยกันมานะครับ การ์ดรูทนะครับ นี่ครับ ก็คือเป็นการสแกนนะครับ นี่ครับเลี้ยงแบบนี้ชุดโตโยนบอลนะครับ แถม เรามาดูชุดเล็กกันต่อครับ เพิ่มเป็น3คนแล้วนะครับ3คนหนี3คนครับ เพิ่มการสแกนครับ เรียบร้อย <laughs> เอาแล้ว เอาแล้วเอานิวไม่ยอม <laughs> เอาเรียบร้อยออโต้ จับบอลไว้
อะไรมึงอ่ะต้องไล่บอล โอ้ฝั่งนี้ต้องไอ้เต้ฝั่งนี้ต้องไล่บอลใช่ไหม
โอ้โห
แย่งบอลให้กัน ดูมันดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจานเปล่า อะไรวะ สองอยู่มานี่ พี่ไปฝั่งนู้น พี่เต้ก็คือเป็นสามเหลี่ยม ไม่สี่เหลี่ยม พี่เต้จะบอก
สตาร์ทวิ่งมาตรงกลางของกรุ๊ปตัวเอง
ก็ผมไม่เข้าใจอ่ะ
พี่เต้จะบอกเลขใช่ปะ
ก็ผมไม่เข้าใจตรงไหนคือหนึ่ง
นี่ไง
สีแดงฝั่งนู้น
วิ่งออกมาก่อนวิ่งออกมาก่อนฟังดิฟังสิ วิ่งมาตรงกลางนี่ไงเขาแสดงตัวอย่างให้ดูแล้วอันนี้เดี๋ยวบอกเลขบอกเลข
สีแดงฝั่งนู้นคือหนึ่ง
โค้ชจะบอกเลข
ถ้าเขาบอกเลขหนึ่งกูต้องไปตรงนู้นถ้าเขาบอกเลข
แล้วเลขสองอ่ะ
เลขสองแล้วตรงนี้
สองก็ต้องมาตรงนี้ ถ้าเขาบอกเลขสามก็ไปนู่นถ้าเขาบอกเลขสี่ก็มาฝั่งนี้ แล้วก็กลับมา
คู่แรกพร้อมไหม วิ่งออกไป สับขารอด้วย เอาละครับ ระหว่างออโต้กับออนิว 1 4 4 4 ไปต่อท้ายเอาคู่ต่อไปอยู่ตรงกลาง สตาร์ทวิ่งไป สองสองสอง ผู้ต่อไป สามสาม ห้า สี่สี่ สอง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  เอาก็จีมั่ว ก็จีมั่ว ฝั่งซ้ายจะเป็นฝั่งวิ่งหนีนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นฝั่งวิ่งไล่นะฮะ อ๋อวิ่งไปตามเลขนะครับ <laughs> เหลี่ยมเหลี่ยม สี่
เฮ้ยอะไรเป็นเกมรับมึงเป็นเกมรุกเจ๊บอกไอ้แจ๊ค
ม้วนหน้าด้วย ม้วนหน้าด้วย ไม่มี เอาโตลั่นเอาโตลั่น <laughs> เอาโต้เอาโต้ไปแล้ว
เราหัวทิ่ม
เจ๊สามมันไปฝั่งนู้น ตั้นมั่วไปนู้นไม่ไง กูไม่เข้าใจเหมือนกัน
เอา
ไอโต้เราหัวทิ่มเลย
วิ่งออกมารับบอลครับ วิ่งออกมารับบอลจุดที่หนึ่ง นี่ครับเหมือนโค้ชนะครับวิ่งออกไปรับบอลจุดที่หนึ่ง รับบอล เสร็จแล้วคืนบอล อ๋อแค่นี้ <coughs> อ๋อแค่นี้นะครับให้เสร็จแล้ววิ่งออกมา ต่ออีกฝั่งเลยนะครับ แล้วก็มานี่เลยนะ <laughs> Stop ไปรับบอลจุดที่3นะครับ1 2 3จุด3อยู่ตรงนี้นะครับ สลับมาจุดที่3นะครับ ลูกเนี่ย
บอลใหม่ บอล
จริงดิ จริงดิ ไปยืนที่ marker อีกคนนึงนะครับเป็นจุดที่1และจุดที่3นะครับอยู่2คน เอ้าไปไหนอะ
กลับบ้านครับ
กลับบ้านแล้วด้วยไม่บอกโค้ชด้วยเดินแนวเลยอะ 1 2 3แล้วก็ส่งคืนนะครับ อ๋อชิงบอลแบบนี้นะฮะ ส่งบอล3คนนะครับ สีดำสีดำสีฟ้าสีฟ้า ตอนนี้มันจะเป็นเครื่องหมายบวกอยู่นะครับทุกคน นี่นะครับ ส่งบอล1 2 3นะครับ1 2 3เป็นลายเครื่องหมายบวกอยู่นะครับ <coughs> โอ้ย <laughs> กระจาย นี่ครับเดี๋ยวไปดูมุมมองก๊อตจิกันนะครับ โดนโค้ดนั่นไง ไหนก๊อตจิ ยืนตรงมาร์คเกอร์
บอล เสียงหมดแล้วอ่ะ
ก็ไม่ต้องดังขนาดนั้นก็แบบ
บอล
เสียงหมดแล้ว กลับบ้านไปเจ็บคอ
เสียงหมดตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว
เอาไปทำอะไรหมด
ตอนกลางคืนมันหายใจทางปาก
อ๋อเหนื่อยไม่สบาย ไม่สบายไปการ์ดรูทมาวันเดียวป่วยเลย
บอล บอล บ่นเล่าก็เข้าแก่ บอล บอล
ผมเจอเด็กที่เรียนโรงเรียนนานาชาติเขาบอกว่าโรงเรียนใหญ่มาก สนามบอลก็ดีดีอย่างกับพรีเมียร์ลีก อากาศพาผมไปเรียนที่นู่นหน่อยดิ
เฮ้อค่าเทอมเทอมละเป็นแสน ลงไปในสนาม ส่งบอลแค่กรุ๊ปตัวเองเท่านั้น ห้ามมั่ว
ส่งบอลให้กรุ๊ปตัวเองอ่ะ
ไปตัดได้ใช่ไหม
จะตัดทำไมแล้วก็ส่งบอลให้กรุ๊ปตัวเอง ซีมอนยังคึกไม่เลิก
วิ่งแล้วนะ
เคลื่อนที่ดิเคลื่อนที่ไปดิเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆมันได้อะไรไหมเนี่ย ได้อะไรไหมเนี่ยเออเคลื่อนที่ไปดิเคลื่อนที่ไปเออเคลื่อนที่ไป เออเคลื่อนที่ไป <laughs> ตายไปหนึ่ง อย่าลืมนะก่อนกลับบ้านอ่ะ10 ลูกออโต้ด้วย ไม่บอกมันเป็นความลับทางราชการ ห้ามซ้ำคนเดิมด้วย <laughs> ดูวงนั้นอย่างแคบ <laughs> วงนั้นโคตรแคบ วงนั้นโคตรแคบอ่ะ <laughs> ไม่ใช่10เหลือบอลลูกเดียวแล้ว
อะไรยังไม่โดนเลยจ้าเอาตัวแล้วเอาใหญ่ออก โดน ออกนะไม่
โอ้ยหลอดขา แอลโดนแล้ว
ฟ้าคนละฝั่งคนละฝั่งวันวีวันวันวีวัน หาผู้ชนะไม่ได้อ่ะ
เจอซีมอนมากูเจอซีมอน
สีดำมา สีฟ้าฝั่งโน้นวันวีวันวันวีวัน
ชนะ2 ใน 3นะ
เลี้ยงบอลผ่าน
2 ใน 3นะ
เลี้ยงบอลผ่านแดนคู่ต่อสู้
สีดำเลี้ยงผ่านฝั่งนี้ ฟ้าเลี้ยงผ่านฝั่งนี้
2 ใน 3
ถอยถอยถอย วันวัน โอเคพร้อมยัง รอบอลตกถึงพื้น ครั้งที่สองแล้วค่อยเล่นโอเคไหมครั้งที่หนึ่ง อันนี้คือครั้งที่สอง เอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยถอยถอย
ลั่นลั่นลั่น
ถอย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว ใคร เหลี่ยมปรับแพ้ปรับแพ้ เหลี่ยมปรับแพ้นะครั้งที่หนึ่งเฮ้ยเฮ้ยมั่วมั่วมั่วกลับมากลับมากลับมา
ไม่เอาอะไรผมอยู่ใน marker ไอ้พาหมดแล้ว
ให้มา
ไปไป ว่ามันไม่ได้บอลแล้วแหละ
มันไม่ได้เล่นบอลมันเล่นคน ไม่ได้เล่นบอล
เอาบอลกินโค้ชไป
ใครต่อใครต่อ ใครต่อใครต่อ
โตโกงโตโกง โตเหลี่ยมโตเหลี่ยม
โต้มันต้องถึงสองครั้งก่อนแล้วค่อยออกมา
กลัวไม่ถึงบอลนะโต้กลัวไม่ถึงบอลก็จีบอกไม่เป็นไรใส่สกัด <laughs> รอ
สองครั้งก่อนนะ
โอ้เสียบอีกแล้ว
โต้โดนไปร้องไห้ก่อน ร้องสองครั้งก่อน
เหลี่ยมเหลี่ยม แอลบอกไม่เป็นไรลามอส <laughs> เจอลามอส เจอแอลลามอสครับบอกไม่ต้องรีบก็ได้ เจ็บเปล่าก็จีเจ็บไหม แล้วไหวไหม ไหวนะ
รออีกสองครั้งก่อนนะ มาเกอร์
เฮ้ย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  เอาใหม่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 
ก็พอหยุดรอยิงสองครั้งไอ้พวกนั้นโกตลอดเลย สอง แล้วแต่บอลมันขยับเองนะรู้นะ ไอ้เหี้ย รอบอลสองทีก่อนนะหนึ่ง สองไป
บอลมาบอลมาบอลมา
เรียบร้อยเจ็บแล้ว ยังไม่จบครับสองเอาแล้ว <laughs> ไม่โดนด้วยชนไม่โดนด้วยโอ้ดึงไม่เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ด้วย
ขอบคุณที่คอยติดตามสนับสนุนช่อง Godji Family ไม่เคยห่างทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ทุก subscribe เป็นพลังใจสำคัญ